เป็นยังไงบ้างครับกับสาระน่ารู้ของพวกเรา และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปปฏิบัติจริงกันแล้ว เราไปปลูกป่ากันเลย เฮ้
呼んでいる胸のどこか奥でいつも心躍る夢を見たい。悲しみは数えきれないけれど、その向こうできっとあなたに会える。繰り返す過ちのその度、人はただ青い空の青さを知る。果てしなく道は続いて見えるけれど、この両手は光を抱ける。さよならの時は静かな胸、ゼロになる体が耳を澄ませる。生きている不思議、死んでいく不思議、花も風も街もみんな同じ。ララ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 ラ
หลังจากเราลุยโคลนกันแล้วเราก็จะถึงเวลาปลูกกันแล้ว นี่ต้นไม้ของเรา
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็มาปลูกต้นไม้ทั้งหมด2ชนิดค่ะนั่นก็คือต้นลำพูและก็ต้นแสมขาวค่ะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนวิธีการปลูกนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือแกะถุงดำออกค่ะ พอเราแกะถุงดำออกแล้วนะคะ ก็ให้ใช้เท้าอะค่ะ จิกลงไปตรงดิน บริเวณใกล้ๆเสา ให้เป็นหลุมค่ะ เพื่อที่จะปักต้นไม้ลงไป เอาเลย ให้ลึกลงไปประมาณ1ข้อเท้านะคะ จากนั้นก็ปักต้นไม้ลงไป แล้วก็เอาเชือกมาผูกลำต้นให้ยึดติดกับเสาไว้ค่ะ และต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตต่อไปค่ะ
แอบมองทุกวันแอบผูกพันในหัวใจ รักเธอมากแค่ไหนก็ต้องซ่อนเก็บมันไว้ก่อนก็พอเข้าใจ ไม่มีสิทธิ์ไปอ้อนวอนฉันเป็นได้แค่ไหนก็พอรู้อยู่เต็มหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วให้ความรัก มันเติบเติมใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
หลังจากที่เราปลูกป่าชายเลนเสร็จนะครับ เราก็มาอยู่กันบนสะพานแขวนเพื่อจะมาดูระบบนิเวศของป่าชายเลนนะครับนี่ลองดูข้างๆครับ
เธอแค่ได้พบกัน ก็เก็บเอาไปละเมอหัวใจมีแต่เธอเต็มพื้นที่สี่ห้อง
จากการที่พวกเรากลุ่มปลูกรักษ์ที่ชายเลนได้มาร่วมปลูกป่าชายเลนที่บางปูวันนี้ ทำให้พวกเราได้เห็นปัญหาของป่าชายเลนมากมาย เช่น ขยะที่ทิ้งเกลื่อนอยู่บริเวณชายหาด พื้นที่ป่าชายเลนที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ระบบนิเวศทั้งหลายถูกทำลายลงเป็นอย่างมาก การมาปลูกป่าชายเลนของเราในวันนี้ แม้จะเป็นเพียงการปลูกต้นไม้เพียงไม่กี่ต้น แต่ต้นไม้เหล่านี้จะเจริญเติบโตเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ กว้างขวาง เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์น้ำจืดทั้งหลาย นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าให้กับประเทศไทย ซึ่งบัดนี้เหลือพื้นที่ป่าไม่ถึง 25% และสิ่งนี้ จะก่อให้เกิดประโยชน์กับอนุชนคนรุ่นหลังไปตราบนานเท่านาน นอกจากการปลูกป่าชายเลนจะเป็นประโยชน์ต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนแล้ว ยังทำให้เกิดประโยชน์ต่อคณะผู้จัดทำด้วย เพราะทำให้คณะผู้จัดทำได้รับประสบการณ์ที่ไม่สามารถที่จะหาได้จากภายในห้องเรียน ทำให้คณะผู้จัดทำรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เกิดความสมัครสมานสามัคคีขึ้นภายในหมู่คณะ และที่สำคัญที่สุดทำให้ตระหนักถึงความสำคัญของป่าชายเลน และเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
ค่ะและที่เราเดินมาอยู่นี้นะคะ ก็คือเส้นทางสะพานเดินศึกษาธรรมชาติค่ะ
สุดเหวี่ยงหลุดไปเลยถ้ารักจะสุดก็หลุดไปเลย อย่าลังเล รักสนุกอย่าฉุดตัวเอง มองกันไปมองกันมาน่าเบื่อมัวลองใจใครจะชวนไปเวียงมัวกันเชียงกันทำไมเราเสี่ยงใครมาเคียงใจก็ไม่เกี่ยงอย่า ลีลา ลวดลาย ทำไปเลยสักอย่างอย่า มากลางเลือกเอาสักทาง ไม่เราไม่รู้สุดเวียงหลุดไปเลยถ้ารักจะสุดก็หลุดไปเลย
หนึ่งสองสาม
เป็นไงบ้างครับกับสาระน่ารู้ของพวกเรา และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปปฏิบัติจริงแล้วนะครับ ปฏิบัติจริงแล้วนะครับ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาปฏิบัติจริงกันแล้ว เราไปปลูกป่าชายเลนกันเลย เราไปปลูกป่าชายเลนกันเลย
ทำไปเลยสักอย่าง
เนี่ยรถติดมากเลย พวกเราอ่ะพี่ เอ้ยลืม แต่ว่าพวกเราสามคนก็กำลัง แม่มั่ว ว่าจะไปสายหรือเปล่า จริงๆนะ ไม่เชื่อเราเหรอ ไอแพ้ อะไร ทุกคนกินไป ทุเรศนะโห เนี่ยรถติดมากเลย อันที่จริงอะนะพวกเราอันที่จริงอะนะเราอยากจะไปปลูกป่ามากเลยรู้ป่ะ อีเกตไม่เชื่อ
ลวดลาย ทำไปเลยสักอย่างอย่า มากลางเลือกเอาสักทาง ไม่ลองไม่รู้สุดเหวี่ยงหลุดไปเลยถ้ารักจะสุดก็หลุดไปเลย อย่าลังเล ถ้ารักสนุกอย่าฉุดตัวเอง สุดเหวี่ยงอย่ามาโมกักถ้ารักจะสุด ก็หลุดไปเลย อย่ามาฟอร์มนักถ้ารักสนุกอย่าฉุดตัวเอง
เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน